ทำอะไรครับ
เอฟ
เก็บไปไหนครับ เอาท่อไปไหนครับ
ไอ
หืม ว่าเอาท่อไปไหนลูก
ไอ
หืม
อา
หืมท่อตาเดี๋ยวไปไหน ใส่หมวกด้าแดดส่องลูก ถือไงเราไม่ให้ว่าใช้
ตอนแรกน้อยๆก็กระอุตส่าห์ใหญ่เลยเนาะ ปลูกแต่มะพร้าวกับพี่ไม่ได้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมทุกต้นเลย
เราไม่ได้กินตอนไหนหรอ
ต้องซื้อมาปลูกใหม่ถนนตรงหุ่นยังไม่มีเลยนี่ ไปหาซื้อมะพร้าวน้ำหอมมาปลูกแต่มันต้องรดน้ำ เนาะ
มีเดียน้ำเต็มซ่าอยู่
นี่นะ ทำแล้วก็ทิ้งนี่เด็กขยะเถอะ นี่ นี่ว่า มาพายายเดินไปทางอาทิตย์
ไป
เนี่ยมะขามป้อมมันมะขามป้อมมันขึ้นมา จงไปงี้ไม่ต้องไปฟันมัน
โนมันโนเกาเนี่ย ที่นั่น
เนี่ยอันว่าแม่ยายปลูกมะม่วงไว้เห็นมัน ยายจะฟันต้นนี้ทิ้งกัน ตั้งต้นน้อยเนี่ยทิ้งซะ มันเป็นเหงามะม่วงอีกมืด ต้นจาน เรารู้จักต้นจานไหม ต้นจานดอกสวยๆ คนตั้งหนังไทยทำอะไรสวยๆเขาก็เดินชมสวนชมอะไรก็ดีนะ แม่ลอยไปตัดมาสวน ลอยเอาของมาตั้งใจ ต้นใหญ่ใหญ่ดูมันปลูกดูมันมันเบียดใกล้นี่
นี่ไงพ่อค้ำไปนี่
อีกนี่มันเบียดใกล้นี่เถอะมันเบียดจ้ะ ต้นใหญ่มันเบียดกับมะพร้าว
ก็ปลูกกล้วยทำมะพร้าวนี่
งามกว่าสี
กล้วยมันออกง่ายก็ต้องเอากล้วยออกแล้ว
บางทีก็จะได้ต้นใหญ่ๆไว้ก่อน เอาก็เอาต้นน้อยออก เดี๋ยวถือมีด คนละด้ามดีกว่าดิ ด้ามอย่างนี้มันไม่มีงานทำ
<laughs> พี่นะเอามีดมาคืนแม่ถั่วคือ แย่งมีดแม่นี่ <laughs>
ไปน้อง
ลูกก็ชอบหอบท่อพ่อหอบน้ำลูกก็ชอบท่อ สระน้ำนี่กว้างเท่าไรนี่
เป็นไร่ๆนี่เลย
สองไร่ เนาะ ประมาณไร่ก็อีกสองงาน
ก่อนหลา
<laughs> ได้ไหม
ยหลายแม่บอกขนาดจะมาฟันทิ้งเอาต้นแก่ เป็นหลายคน
สระน้ำประมาณห้าไร่สระน้ำจักไร่ วิศวกรประเมินหน่อยสิ
หืม
สระน้ำกี่ไร่สระสระน้ำประมาณสองไร่ ถึงไหม
กี่ร้อยตารางวาหนึ่งไร่อะ
เนี่ยก็ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสองไร่นี่
ที่เซียนปานนั้นเว้ย
เอ้า ก็นี่ไงไร่หนึ่งก็แบ่งครึ่งไว้เถอะได้อยู่เด้เนี่ยนี่หน้ากว้างประมาณยี่สิบกิโล <laughs>
ไร่กว่า
มาทำอะไรครับเจียวของตาไปอีกเป็นช่างนี่เป็นช่างนี่ฮะเป็นช่างไหม
นั่ง
โอ้ยช่างหมาหน่อยวะอุ้ยแม่อยากได้ใบตองอ่ะ